สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Yellow Sofa จะพาทุกท่านมาเรียนรู้เส้นทางเทรดเดอร์กับแขกรับเชิญทั้งสองท่าน อาจารย์เอ็มจากเพจติดเล่าเรื่องลงทุน และดรกร ซี เอส โอ และ BinanceTH Academy Director ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมดรกรภูสิริวงศ์นะครับ หรือพี่โจปัจจุบันดำรงตำแหน่ง Chief Strategy Officer และก็ BinanceTH Academy Director ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอุดมศักดิ์ รักวงศ์วานนะครับหรือว่าอาจารย์เอ็มก็ปัจจุบันก็ทำเพจติดเล่าเรื่องลงทุนนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของโปรเจกต์ เอฟ ดับเบิลยู เอ็กซ์ แล้วก็เป็น Binance Friend นะครับเอ่อเริ่มเหมือนเด็กทั่วไปเลยฮะก็คืออยากรวย อันนี้คือ step ทั่วไปคนอยากมาเป็นเทรดเดอร์อยากมาเป็นนักลงทุนเพราะอยากรวย
อืม
ก็เริ่มตั้งแต่หุ้นไทย
ครับ โอ้โห
ใช่ไหมตอนนั้นก็พันกว่าๆ
ครับ พันกว่า
เสร็จปุ๊บก็ไป Forex แล้วก็ค้นพบว่ามันไม่ง่ายมันยากเหมือนกัน
ครับ อืม
แล้วก็การรวยเร็วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นไปได้จริง
อืม อืม
ก็ค้นพบมาฮะแล้วก็ค่อยๆศึกษาการลงทุนแบบจริงจังมากขึ้น เริ่มกลับมาสู่ความเป็นจริงของชีวิตของการลงทุนมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็เดินเดินตามแนวทางนี้ฮะมาเรื่อยๆสิบกว่าปี ผมว่าทุกคนจะผ่าน process แบบนี้มาหมด ตั้งแต่อยากรวยมากๆ จนเจ็บปวด แล้วก็ดีใจเจ็บปวดดีใจ
อืม เป็นอย่างนี้แหละครับ
เจ็บปวดเจ็บปวดเจ็บปวด <laughs> แล้วก็แล้วก็เออเริ่มมากลับสู่ความเป็นจริงแล้วว่าโอ้จริงๆมันมันประมาณนี้แหละ
ส่วนพี่ก็เริ่มเริ่มแรกก็จากการซื้อขายหุ้นของประเทศไทยนะครับ ที่เป็นการเริ่มลงทุนครั้งแรกเลย ก็เริ่มซื้อหุ้น blue chip หรือหุ้นใหญ่ๆก่อน หลังจากนั้นก็อยากรวยเร็วเหมือนอาจารย์เอ็ม <laughs> ก็มาหุ้นตัวเล็กที่ที่ที่มีความ
ตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
ผันผวนสูงมากนะครับ แล้วก็เคยได้เป็นหลากหลายเท่าจนกับเคยศูนย์หมดเลยก็เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นมาเนี่ยก็ช่วงเรียนปริญญาเอกก็เรียนเรื่อง Data Analytics ใช่ไหมฮะก็เลยสนใจพวก Data เทคโนโลยีใหม่ๆอะไรก็ตามก็มาดูเทคโนโลยี Blockchain นะครับ แล้วก็มองว่าเฮ้ยก็ดู white paper ของ Bitcoin ก็เอ๊ะมันน่าสนใจมันเป็น payment ในอนาคตจริงๆ มันอาจจะใช้จริง ก็เลยเริ่มเริ่มลงทุนทางด้านนี้มาครับ ก็ทุกอย่างเป็นประสบการณ์การเรียนรู้มาเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องใช้เวลาแล้วต้องต้องเจ็บมาก่อนเอาง่ายๆเนาะถ้าไม่เจ็บมาก่อนก็ยังเจ็บอยู่
เหมือน ครับ <laughs> ทุกวันนี้ยังเจ็บอยู่ไหมพี่
ยังยังเจ็บอยู่ยังเจ็บอยู่
ยังมียังมีเจ็บๆบ้างนิดหน่อยเออแต่แต่ว่าแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ก็ถือว่ามาเข้ารูปเข้ารอยครับเอาผมก่อนละกัน
ยังรอความหวังอยู่ ได้ครับ
เอ่อผมอ่ะค่อนข้างตรงสาย ผมจบด้านคณิตศาสตร์การเงินเนาะเออแล้วผมก็สอนคณิตศาสตร์การเงินด้วย เพราะฉะนั้นมันคณิตศาสตร์การเงินมันดูแบบ
อืม
ตรงสายมากอ่าก็ก็ถามว่าใช้ไหมใช้เยอะ
ที่สุดแล้ว
ผมพูดได้ว่าวันนี้เอ่อ trading algorithm ส่วนใหญ่ครับวิธีการในการเทรดส่วนใหญ่ของผมเนี่ยก็คือ base อยู่บนคณิตศาสตร์การเงินนี่แหละ ผมว่าคริปโตเนี่ยสำคัญในการแบ่งเงินให้ดี
อืมอืม
เพราะว่า
สำคัญมาก
คริปโตมันผันผวนเนาะพี่เนาะ
ครับ
แล้วเรามีโอกาสหมดในแต่ละพอร์ตเนี่ยได้ได้ได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทำยังไงให้แบ่งพอร์ตหนึ่งเป็นพอร์ตพอร์ตเกษียณอายุแล้วกันพอร์ตที่แบบเออเราอยู่กับมันไปได้ยาวๆไม่ต้องโตเร็วมากกับอีกพอร์ตนี้เป็นพอร์ต
อืม อืมอืมอืมเห็นด้วยเห็นด้วยครับ
พอร์ต entertainment แล้วก็เอ่อผมว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ strategy ใช้กลยุทธ์ที่ค่อนข้าง advanced มาก ๆ ในการในการเทรดประมาณหนึ่งเหมือนกันครับ
อันนี้นี่เห็นด้วยเพราะว่าติดตามจันเอ็มมาเท่าที่คุยกับจันเอ็มหรือตามเพจของจันเอ็มหรือไปที่จันเอ็มมีเวิร์กช็อปที่สอน ซึ่งเยอะมากเลยนะเกือบทุกเดือนไม่รู้กี่ครั้งจะรู้เลยว่าจันเอ็มนี่เรื่องนี้ต้องยกให้เป็น top top ของประเทศไทยอ่ะผมว่านะในเรื่องการใช้คณิตศาสตร์เรื่องการคำนวณหรืออัลกอริทึมอะไรต่างๆ อันนี้ต้องยอมรับ ส่วนผมเองเนี่ยถามว่าตรงสายไหมไม่ไม่ค่อยน่าจะตรงเท่าไหร่นะครับ เพราะปริญญาตรีก็เรียนสถาปัตย์มา environmental architecture design ปริญญาโทก็เป็น design technology ตอนนั้นเราก็อยากเป็นสถาปนิกที่ออกแบบ graphic design เก่งนะฮะแต่พอมา สิบ ปีหลังดีกว่านะครับเราก็มองว่า data information เนี่ยมันสำคัญมากเลย เพราะว่าตั้งแต่มี social network มีอะไรที่ทำธุรกรรมออนไลน์เยอะอะไรเงี้ยก็เลยมาเรียนทางด้านนี้ หลังจากนั้นมาก็ก็ได้ใช้ความรู้ทางด้านนี้ในการ ดูชาร์ตดูตัวเลข pattern ต่างๆนะครับในการเทรดของคริปโตเคอเรนซีแต่อย่างที่อาจารย์เอ็มพูดว่าบางครั้งเราไม่สามารถชนะใจตัวเองได้ ฉะนั้นในการลงทุนก็ต้องมีวินัยสำคัญเสมอควรจะมี plan อันนี้ก็ทำให้เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้มานะครับว่ามี plan สำรองไว้ก็จะดีเสมอ ก็อย่างที่บอกไปว่าหนึ่งเนี่ย เงินที่คุณลงทุนเนี่ยจะต้องเป็นเงินที่ เราเราเราไม่ต้องรีบใช้ อันนี้ก็เวลาไปพูดตามงานหรือ สถาบันวิทยากรต่างๆเนี่ยเราก็บอกว่าไม่ควรจะเป็นเงินที่คุณต้องรีบใช้ เพราะว่าคุณอาจจะติดได้ยาวนานมากนะครับ อาจจะติดได้ ซึ่งประสบการณ์ส่วนตัวก็ติดมา สี่ห้า ปีแล้ว <laughs> ก็ก็ยังไม่ไปไหนนะครับ แล้วบางครั้งเนี่ยการที่คุณมีข้อมูลเยอะๆนะครับ คุณเรียนรู้ pattern ของ Bitcoin cycle altcoin cycle คุณรู้ indicator basic ต่างๆ Bitcoin dominance fear greed index หรือว่าคุณจะรู้ลึกไป ลึกกว่านี้ก็ตามเนี่ย มันไม่จำเป็นว่า อนาคตจะ follow pattern เดิมเสมอ อย่าให้การลงทุนพวกนี้มา affect ชีวิตภายนอกเยอะมากนะครับ อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่า พยายามแยกแยะกันออกมาว่าการลงทุนกับชีวิตการทำงานชีวิตครอบครัวหรือชีวิตอะไรต่างๆเนี่ยไม่ให้มาปนกัน ไม่งั้นจะลำบาก เพราะว่าคริปโตนี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนนั่งรถไฟเหาะตลอดเวลา
ผมว่ามันเหมือนมันเหมือนการลงทุนอย่างอื่นอะจริง ๆ เวลาผมผมสอนที่มหาลัยเนาะผมก็จะพยายามเชียร์เด็ก
อืมอืม
ๆ ว่าถ้าอยากลงทุนอะวันหนึ่งพวกคุณก็ต้องลงทุนอยู่แล้วอะ
อืมอืม
วันเนี้ยลงเลยดีกว่า
อ่าเห็นด้วยเห็นด้วย
แล้วแล้ว เรียนรู้อะไรเดี๋ยวมันเรียนรู้ไประหว่างทางเพราะฉะนั้นผมมองว่าเด็กๆอะรีบเข้าคริปโตเลย เพราะอะไรถ้าคุณรวยก็โชคดีไป
อืม
เนาะถ้าคุณ ระเบิดซึ่ง likely ว่ามีโอกาสเพราะเวลาเด็กมันมันโลภอะเราก็เราก็จะแบบเทรดแบบ oversizing จะแบบจะเทรดแบบเกินตัวเสมอ
อืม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 
พอพอเราโลภเนี่ยพอมันแตกปุ๊บเราจะได้ความรู้สึกที่แบบ มันคือผมว่าความรู้สึกเนี่ยโคตรมีค่า
อืม
ในตอนเด็ก ๆ แล้วเดี๋ยวพอเราโตไปอ่ะเราจะเริ่มเราจะเริ่มเหมือนกับกลัว
อืม
แล้วเราจะเริ่มแบบไม่ไม่ sizing ตัวเองให้ให้เกิน ความสามารถทั้งหมดที่เรามี เอ่อสอนหนังสือ
ครับ
เนาะสอนหนังสือผมก็พยายามเอาคริปโตใส่เข้าไปด้วย เพราะผมมองว่าผมบอกเด็กนะพี่ว่าจริงๆอ่ะไอ้ลงทุนอ่ะมันส่วนลงทุนอยู่แล้ว แต่วันนี้คุณควรจะรู้คริปโตควรจะรู้บล็อกเชน
เห็นด้วย
เพราะอะไรเพราะว่าอีก ห้า ปีข้างหน้า ผมเชื่อว่ามันจะต้องมาเป็น
เห็นด้วย
infra
อืม
ในไทยเราเราจะเริ่มเห็นภาพของการเป็น infra แล้ว
อืม
คุณกำลังอยู่ในยุคที่อินเทอร์เน็ตมันกำลังเหมือนเพิ่งเริ่มคือเกิดขึ้นมาฮะ
อืม อืม
ผมบอกเด็กว่าวันนี้ผมเป็นอาจารย์มหาลัยเนาะผมก็พยายามเอาเอาคริปโตใส่เข้าไปเพื่อให้เด็กอะรู้ว่ามันคืออะไรก่อน
อืม
วันหน้าเขาอาจจะไม่ลงทุน แต่เขาอาจจะอยู่ในอุตสาหกรรมหนึ่งที่มัน integrate มันเอาคริปโตหรือเอาบล็อกเชนเนี่ยใส่เข้าไปได้แล้ว
อืม
สองก็คือผมก็ทำโปรเจกต์ด้วย
อืม
นะฮะชื่อชื่อ เอฟ ดับเบิลยู เอ็กซ์ เป็นเป็นแพลตฟอร์มเกี่ยวกับบล็อกเชนนี่แหละเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเหมือนกัน สามก็เป็นพาร์ทไทม์ เค โอ แอล เนอะเป็นพาร์ทไทม์เรียกว่า influ ก็อาจจะพอได้ทำเพจ ถ้าเรามีเพจที่มันเป็นสื่อสารออกไปหาหาคนทั่วไปได้เนี่ย
อืม
มันบอกได้กับคนทั้งประเทศ
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าเฮ้ยถ้าเราทำอันนี้แล้วเราสื่อสารออกไปหาคนทั่วไปได้ แล้วคนทั่วไปรู้สึกว่าเราสื่อสารออกไปด้วยความที่เราเราหวังดีกับเขาอะเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดเอฟเฟกต์กับทั้งประเทศอะครับพี่
ครับ
ก็มองว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ให้บ้านเราเอ่อทัดเทียม
ครับ
กับกับนานาประเทศได้บ้างครับ
อืม เห็นด้วยเห็นด้วย อย่างชื่อเพจจันเอ็มติดเล่าเรื่องลงทุนนี่ <laughs> เป็นชื่อที่เหมาะสมมาก เพราะจันเอ็มเป็นคนที่เล่าเรื่องเก่ง และอธิบายเรื่องยากให้คนเข้าใจได้ง่าย อันนี้สำคัญมากนะครับ เป็นเป็นอาจารย์ที่ดีนี่คือ คุณจะต้องเอาข้อมูลที่แบบมหาศาลในโลกเลย แล้วคุณก็ต้องอัปเดตตัวเองเสมอ แล้วต้องมีข้อมูลใหม่ๆ ส่วนปัจจุบันพี่เองเนี่ยตอนนี้ก็ด้วยตำแหน่งเป็น Chief Strategy Officer เราก็จะดู Product ต่างๆ อะไรใหม่ๆของ BinanceTH นะครับ อนาคตมีใหม่เยอะเลย แล้วเราก็มีร่วมงานกับหน่วยงานรัฐบาลเยอะหลายหน่วยงานเลย อันนี้อย่างที่เจเอ็มพูดอะสิ่งหนึ่งที่ถูกต้องเลยคือว่าประเทศเพื่อนบ้านเราไปไกลแล้ว
ครับ
นะครับ adoption ของอย่างเมื่อเช้าก็ Binance Pay เพิ่งไปใช้ในภูฏานใช่ไหมฮะ แล้วเรามี คริปโต blockchain adoption ประเทศรอบบ้านเราเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เราอะตอนนี้จะช้ากว่าคนอื่นนิดหนึ่ง แต่ด้วยนโยบายของรัฐบาลเนี่ยตอนนี้ที่อยากให้เรามี adoption ทางด้าน cryptocurrency ทางด้าน blockchain technology เข้ามา involve ในธุรกิจภาครัฐ ภาคเอกชนนะครับ ไม่ว่าขนาดกลางขนาดเล็กขนาดย่อยเนี่ยก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องผลักดันตรงนี้ไป เราไปให้ความรู้คนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวทาง BinanceTH เนี่ยก็จะมีเซ็น เอ็ม โอ ยู กับมอเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่อาจารย์เอ็มสอนอยู่นะครับก็จะเป็น เอ็ม โอ ยู ที่ใหญ่นะครับ แล้วเราก็จะมีคอร์สที่สอนให้นักศึกษาและคนภายนอกสามารถมาลงเรียนให้ความรู้ได้ด้วยตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ beginner intermediate ถึงขั้น expert level เลยนะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เรากำลังผลักดันอยู่ คือให้ความรู้นะฮะเราก็จะไปมี เอ็ม โอ ยู กับธรรมศาสตร์ด้วย เอ็ม โอ ยู กับมหาลัยอื่นต่างๆ มีคอร์สที่เราไปสอนเสมอนะครับ แล้วแต่ว่ามหาวิทยาลัยนั้นต้องการความรู้ทางด้านไหนนะฮะ และก็มีทั้งหน่วยงานเอกชนภาครัฐอะไรเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งตอนนี้คน request มาเยอะมากเลย BinanceTH ว่า สามารถไปพูดได้ไหมพูดได้ตอนไหนคือตารางนี่เต็มกันมากก็เป็นสิ่งที่เราต้องการทำนะครับเพื่อเราจะได้สู้กับประเทศเพื่อนบ้านของเราได้นะครับ
ครับ แล้วพี่โจก็มีเพจด้วยไหมฮะ เห็นผมติดตามอยู่ เป็นประจำ
ก็มีเพจดรกรภูลสิริวงศ์นะครับก็ไม่ได้ลง detail มากเราก็จะดูแค่ว่าปัจจุบันมีเรื่องนี้น่าสนใจเราก็จะลงนะครับให้เขาดูว่า สำหรับ คนที่เริ่มเทรดเข้าใจง่ายอ่านปุ๊บก็ get ได้เลยไม่ต้องไปหาข้อมูล
อืม
ด้านนอกเพิ่มเติมอะไรมากกว่านี้นะครับ
ครับก็เพจติดเล่าเรื่องลงทุนนะครับ ใน Facebook ไม่ใช่ติดเหล้า <laughs> หลายคนก็บอก
มีคนแซวเยอะมาก
จะชอบแซวแบบติดเหล้าเบียร์โซดาบ้างติดเหล้าบ้างติดเหล้า
แล้วแต่
เรื่องลงทุนนะฮะก็มี Facebook ด้วยมี YouTube ด้วยมีเอ่อ Twitter TikTok แต่ว่าช่องทางหลักที่เราใช้เป็นประจำเนี่ยครับพี่ก็ยังเป็นทาง Facebook เพราะว่าผมว่าคนไทยใช้ใช้ Facebook กันค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการเงินและการลงทุนครับ
อืมอืม อืมครับ สำหรับผมก็ติดตามได้ที่เพจ ใน Facebook นะครับดรกรภูลสิริวงศ์นะครับอันนี้ก็จะให้ความรู้เบื้องต้นสำหรับคนที่มาเทรดคริปโตนะครับ แล้วก็ติดตามได้ในเพจ BinanceTH หลักนะครับแล้วก็มี BinanceTH Academy ซึ่งเราจะบอกตลอดว่าเราไปพูดที่ไหนเราจะมีงานที่ไหนแล้วเราไปพูดที่ไหนมาบ้างเป็นทั้ง recap ด้วยครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ตั้งแต่การเริ่มต้นเป็นเทรดเดอร์จนถึงปัจจุบัน เพื่อนๆหลายคนนะคะ คงจะได้ไอเดียแล้วก็ประสบการณ์จากวันนี้ค่ะ ใน อี พี หน้านะคะ เราจะพาทุกคนเนี่ยไปพบกับแขกรับเชิญท่านใด สามารถติดตามได้ในรายการ Yellow Sofa ทุกวันจันทร์นะคะ ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้เมื่อเทรดครั้งแรกบน BinanceTH by Gulf Binance ห้าร้อย บาท รับไปเลยอีก ห้าร้อย บาทเพื่อไปเทรดต่อค่ะ จำกัด สองพัน คนแรกต่อเดือน ร่วมกิจกรรมได้ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
คำเตือน คริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้